เศรษฐกิจแบบนี้ใครจะซื้อประกันทุกคนนะเก็บเงินสดไว้ทั้งนั้นแหละ คุณเคยได้ยินคำปฏิเสธนี้ไหมครับผมเชื่อว่าโดยเฉพาะตอนนี้นะซึ่งมีวิกฤตการณ์โควิดนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อยากเก็บเงินสดเอาไว้แล้วก็ใช้คำปฏิเสธเนี่ยในการไม่ซื้อประกันของคุณแล้วคุณจะแก้คำปฏิเสธนี้ได้ยังไงครับ อย่างที่ผมบอกวิธีการแก้คำปฏิเสธก็คือว่า คุณจะต้องเห็นด้วยเขาก่อน เข้าใจเขาก่อนครับถ้าเกิดคุณเริ่มต้นจากการเข้าใจ คุณเริ่มต้นจากการเข้าใจความเชื่อเขาเขาก็จะ เปิดใจยอมรับสิ่งที่คุณพูดครับนั่นคุณบอกได้เลยครับบอกว่าผมเข้าใจนะครับว่าที่คุณพี่อยากเก็บเงินสดไว้เนี่ยเพราะว่าเผื่อไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินในอนาคตใช่ไหมครับ แน่นอนลูกค้าต้องตอบว่าใช่เพราะนั่นคือสาเหตุจริงๆที่เขาเก็บเงินสดเอาไว้ แต่คุณพี่ฮะคุณพี่เห็นด้วยกับผมเรื่องนี้ไหมครับว่า วิกฤตที่มันผ่านมาไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งเป็นน้ำท่วมหรือวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยคุณพี่ก็ยังผ่านมาได้ เพราะคุณพี่อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณพี่ยังอยู่ มันก็ไม่วิกฤตครับ แต่สิ่งที่วิกฤตที่สุดก็คือ คุณพี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความไม่แน่นอนทำให้คุณพี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วครับ คุณพี่ได้เผื่อเงินไว้สำหรับเหตุการณ์นั้นแล้วหรือยังครับผมไม่ได้ให้คุณพี่เอาเงินทั้งหมดมาเพื่อซื้อประกันนะครับนั่นก็ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องแต่เอาเงินส่วนหนึ่งมาเพื่อสำรองไว้สำหรับการประกันความเสี่ยงเรื่องนี้ในอนาคตครับ เพื่อให้ลูกเมียพี่ไม่ต้องลำบากถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินที่ฉุกเฉินที่สุดครับคุณเห็นไหมนี่คือการพลิก คำปฏิเสธของเขาโดยการเข้าใจก่อน แล้วชี้ให้เขาเห็นว่าเขาต้องการเก็บเพื่อสภาวะฉุกเฉินและสิ่งที่ฉุกเฉินที่สุดที่เขาจำเป็นต้องเก็บเลยคือ วันที่เขาไม่อยู่แล้ว เขาเผื่อเอาไว้สำหรับเหตุการณ์วันนั้นแล้วหรือยังครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันและถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดไลน์ที่ แอส ไอ Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ